โอ้โห เป็นชั้นๆเลยนะคะ มันสร้างคอนโดอยู่ในรูมันนะคะ ซูมดูใกล้ๆ เราจะเห็นว่ายังมี เห็นไหมคะ ตัวที่ไต่ๆคล้ายๆมดเนี่ย สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเจ้าสาวหอยทากจะพาทุกคนไปเกาะติดการขุดไข่แมงมันนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่หาดูได้ยากณตอนนี้นะคะ เพราะว่า มันไม่ได้ขุดกันได้ง่าย ๆนะคะ กว่าจะขุดไข่แมงมันออกมาขายได้แต่ละทีก็คือลำบากยากเย็นมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันลำบากยังไงในการขุดไข่แมงมันนะคะ ทุกคนกำลังขุดกันอย่างขมักเขม้นเลยนะคะ ไก่หันความจริงหรือยังเจ้า <laughs> แฮมมึนอยู่เนาะ
5 โมงเลย
5 โมงไปแล้ว <laughs> แรกเราก็จะใช้จอบนะคะ ขุดไปแบบนี้เพื่อเปิดทางก่อน พอลงไปลึกๆ เราก็จะมีการใช้เสียมบ้างนะคะ ช่วยกัน ทั้งจอบและเสียมนะคะวันนี้พี่ๆกำลังหารูของมันนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนที่ยากมากเลย เพราะว่าเราจะต้องหารูมันให้ได้ ถ้าเราหารูมันได้แล้ว เราก็จะหาทางไปสู่รังของมันได้นะคะ
ก่อนอื่นเราจะมาทำความรู้จักแมงมันกันก่อนค่ะ แมงมันก็คือแมลงชนิดหนึ่งที่เห็นอยู่นี้เป็นแมงมันตัวผู้ ซึ่งเราไม่นิยมนำมารับประทานกันค่ะ เพราะว่าไม่อร่อยที่เรานิยมนำมาทานกันจะเป็นแมงมันตัวเมีย เพราะว่ามีรสชาติอร่อย หอม มัน และใน1ปีเราจะได้ทานแมงมันกันแค่ช่วงเดียวเท่านั้นก็คือช่วงฤดูฝน แต่หน้าแล้งแบบนี้เราก็ยังมีไข่แมงมันที่อร่อยไม่แพ้กันนะคะ เสียอย่างเดียวค่ะ หายากไปหน่อย เพราะว่าไข่แมงมันอยู่ใต้ดินค่ะ
แมงมันถือเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่มีราคาสูงมากๆเลยนะคะ แมงมันตัวแม่เนี่ยเราจะขายอยู่ที่กิโลละ 1,000 ถึง 1,500 บาท ส่วนไข่แมงมันเนี่ยจะขายอยู่ที่ประมาณกิโลละ 2,000 บาทนะคะ ด้วย กรรมวิธีในการหาที่ยุ่งยากเห็นไหมคะว่าจะต้องขุดลงไปในดิน แมงมันรังหนึ่งเนี่ยบางทีอาจจะต้องเสียเวลาขุดหลายชั่วโมง แล้วก็ต้องขุดลงไปลึกและด้วยวิธีการหาที่ยุ่งยากนี้ ก็เลยทำให้ราคาของไข่แมงมันเนี่ยมันพุ่งขึ้นสูงมากๆเลยนะคะ เมื่อเราได้รูมันแล้วตอนนี้ก็กำลัง ใช้ขอบกนะคะหรือใช้จอบนะคะ ขุดเพื่อเปิดทางเข้ารูมันค่ะ ทุกคนคะตอนนี้เราเจอรูของมันแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ
มันมีแม่มันนะตัวเก่าอยากคันนะอู้ไปพ้นเหลืองเดี๋ยว
นี่นะคะ เริ่มเจอไข่มาแล้วค่ะ
เข้าอยู่ในบ้านละ
เดี๋ยวตอนนี้พี่ๆเขากำลังจะตักกันนะคะ ตักไข่แมงมันขึ้นมาแล้วนะคะ โดยจะใช้ทัพพี <laughs> หรือภาษาคำเมืองจะเรียกว่าปากนะคะ ค่อยๆแซะแซะแซะเอาไข่แมงมันขึ้นมา
ขาว
โอ้โห มาแล้วมาแล้ว สังเกตดีๆ มันจะมีคล้ายๆกับมด
ลุง
ตัวเล็กๆ คอยคุ้มครองดูแลรังของมันอยู่ ถ้าเราเอามือไปแหย่นะคะ มันก็จะกัดเรา เวลากัดแล้วมันคันมากๆเลยนะคะ เขาบอกว่าช่วงเดือนกุมภาเนี่ยมันกำลังเป็นไข่ แต่ว่าถ้าเลยช่วงนี้ไปแล้วประมาณเดือนเมษาเนี่ยมันจะเป็นตัว ถ้าตอนกลางคืนมันมีไฟกิ่ง หรือว่ามันมีไฟเป็นแสงนีออนตามบ้านเรือนของเรานะคะ วันไหนที่มีฝนตกแมงมันมันก็จะบินไปตอมไฟตรงนี้ เราก็สามารถที่จะไปเก็บได้ ตอนนี้ก็ได้ไข่แมงมันเกือบเต็มโป้แล้วนะคะ
เต็มถัง
เต็มถังแล้วนะคะ โอ้โหเยอะมากเลย ขุดกันไม่หวาดไม่ไหวเลย รังนี้มีไข่เยอะค่ะ
กิโลละ2,000
ตอนนี้ปอยจะพามาดูเขาล้างไข่แมงมันกันนะคะ นี่เลย อันนี้ปอยล้างไข่แมงมันแม่หน่อยเจ้า
เจ้า
เฮาเอาอันนี้มาไว้ตั้งบน
เอา
เฮาเอาเหมือนกับกระชอนเนาะ
ครับ
กระดุงมาไว้ตั้งบน
กระด้งเอาไว้ทางบน
คือกองเอาขี้ดินขี้ทรายออกนะเจ้า
ซ้ายออก
ตั้งลุมนี้คืออย่างมันนะเจ้า
เหยียบมัน
เหยียบมัน
เหยียบมันไข่น้อยมัน
อ๋อไข่น้อยมัน อ่ะทุกคนคะ เดี๋ยวพลอยให้ดูชัดๆ คนคะ อันนี้คือไข่ที่เป็นไข่เต้งมันไข่แบบ
ไข่ เต้งมัน
ไข่ใหญ่เม็ดใหญ่ของมันนะคะ
เม็ดใหญ่มัน
ถ้าภาษาเหนือเขาจะเรียกว่าไข่เต้งของมัน
ไข่เต้งมัน
จะเป็นแบบนี้นะคะ คือแมงมันมันอยู่ในดินเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอามาล้างทำความสะอาดให้ดีเพราะ
มาล้างทำความสะอาด
ไม่อย่างนั้นมันก็จะมีเศษดินเศษทรายติดมาด้วยนะคะ โอ้โห ดูสิคะ
ไปล้าง
ส่วนตรงนี้เขาบอกว่ามันจะเป็นไข่อันเล็กของมันหรือเป็นแยบของมันนะคะ ภาคเหนือจะเรียกว่าแยบสุมานะจ๊ะถ้าปอยขอเอามือลงหน่อยหนึ่งเดี๋ยวสุมาเถอะปอยจะเอาหือปนพอเดี๋ยวสุมา นี่
เป็นทรายอยู่เป็นดินอยู่
เห็นไหมคะ เนี่ยมันจะมีไข่เม็ดเล็กของมัน ติดมาด้วย เขาจะต้องล้างเอาดินพวกนี้ออกให้หมด เขาขุดได้เตอนึงนี่ล้างเมินอ่ะเจ้า
ก็เนี่ยกับเขาเดี๋ยวเขาคุดอะไรมั้งอะ
แต่ว่าเขาล้างไข่แมงมันนี่ใจเวลาเมินอ่ะเจ้าสักชั่วโมงหนึ่งเหรอ
โหเนี่ยกี้นี่เต้นะ
อ๋อล้างสักกำหือเอาขี้ดินมันออกได้หมดก็พอแล้วเนาะ
กำนี่กะ อะไรกัน
นี่อันนี้ไข่ลูกเล็กของมันนะคะ แยบมัน ล้างเกือบหมดแล้วทำความสะอาดเกือบหมดแล้วค่ะ
ขอแกงจำ
ล้างเสร็จแล้วอันนี้คือที่ได้ที่เรียกว่าแยบมันหรือไข่ลูกเล็กของมันนะคะ
เย็บมัน อันนี้ไข่มัน
อันนี้ไข่ลูกใหญ่ของมัน
นี่ไข่ลูกใหญ่
นี่อันนี้ไข่ใหญ่ อันนี้ไข่ใหญ่
อันนี้ไข่เล็ก
อันนี้ไข่เล็ก ไข่อันใหญ่แบบนี้เรานิยมเอาไปทำเป็นแกงนะคะ เอาไปแกงก็ได้ เอาไป
จอมก็ได้
ใส่ไข่ก็ได้ แล้วก็เอาไปทำเป็นไข่เจียวไข่แมงมันก็ได้ หรือภาษาเหนือก็เรียกว่าเจียวไข่แมงมันนะ ซูมดูใกล้ๆ เราจะเห็นว่ายังมี เห็นไหมคะ ตัวที่ไต่ๆคล้ายๆมดเนี่ย เราจะเรียกว่าแม่ของมันนะคะ เป็นแม่ของมันที่คอยรักษารังมันอยู่ จะเป็นตัวเล็กๆคล้ายกับ มดแดงอะค่ะ เห็นไหมคะ ไข่น่ากินมาก อันนี้ได้สักกิโลหนึ่งถึงเลยเหรอ น่าจะถึงเนาะ นี่ค่ะ ไข่แมงมันแบบแป้งๆแบบนี้นะคะ อย่างที่ปอยบอกว่าเราจะขายกันที่ประมาณกิโลละ 2,000 บาทเลยนะคะ นี่ค่ะ ลูกใหญ่มาก ขายอยู่ที่ประมาณกิโลละ 2,000 บาทนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ขายอยู่ที่ 2,000 บาท เนี่ยค่ะ ในนี้ก็จะมีพวกไอเศษหญ้า เศษไม้ เศษรากของต้นไม้นะคะ ด้วยความที่มันอยู่ในดินนะคะ เราก็ต้องเอามา เราก็ต้องค่อยๆเก็บออก ใช้มือเก็บออก เก็บออกแบบนี้นะคะ ก่อนที่จะไปขายค่ะ
แต่ละไว้มัน
ตอนนี้คนตักเริ่มคันแล้วนะคะ
ขอมีปากกันปันลุงแดงหน่อย
โอ้เฮ้ยปลาก็หมดลูก
ได้เหลือกึ่งจ้อนนะน่ะ
เจ้าก็ฮักกึ่งแล้วนะ
ช่วงนี้ก็มีการพักยกรับประทานดื่มน้ำกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าแมงมันโขยนี้รังนี้นะคะ ใหญ่มาก ค่ะและวันนี้ช่องเจ้าสาวหอยทากนะคะ ต้องขอลาทุกคนไปก่อน เดี๋ยวจะพาไปดูอะไรแปลกๆที่ทุกคนไม่เคยเห็นของ โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะโอ้ โอ้แล้วเขาไปขอถ่ายนี่หน่อย โอ้โห เป็นชั้นๆเลยนะคะ มันสร้างคอนโดอยู่ในรูมันนะคะ โอ้โห เยอะมากใหญ่มาก เอาใส่อันนี้เลยจ้ะ
เดี๋ยวได้ถ่ายกันถ่ายกัน เช้าเช้า
เดี๋ยวแม่มันจะขึ้น
ก็ไปยังมันจะคัน
ดูโอ้ใหญ่แต่ใหญ่วะ
หน้ามอนหน่อยกะใส่หน้ามอนหน่อย
ค่ะและวันนี้ช่องเจ้าสาวหอยทากต้องขอจากลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวปอยจะพาไปดูกับอะไรที่ทุกคนยังไม่เคยเห็นกันอีก หน้าเห็ดเราก็จะไปหาเห็ด หน้าแมงมันเราก็จะไปหาแมงมัน หน้าหน่อเราก็จะไปหาหน่อนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ